អូអ្នកឯងទាំងអង្គតែ owner ទាំងអស់ហ្មងហ្មងតែហ្នឹង owner ច្រើនណាស់ខ្ញុំថា yes I'm the owner គាត់ចង់មើលងាយយើងថាអាណាក៏ owner owner អញ្ចឹងថ្ងៃហ្នឹងគឺខ្ញុំទុក
เอ๊ะเขมรนี่เป็นคนยังไงครับเนี่ยล่าสุดมีการขึ้นเวทีด่า IShowSpeed ยับเลยนะครับว่าสปีดเนี่ยเป็นคนไม่มีมารยาทและคบไม่ได้ เอ้า มันเกิดอะไรขึ้น ก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ้าวันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวงอกคนนี้ คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคน ได้ยินเสียงน้าแบบนี้เราก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมาก และส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาพูดถึงประเด็นที่กำลังถูกให้ความสนใจเป็นอย่างมากในโลกโซเชียลของคนเขมรเขาเลยนะครับ คือต้นเรื่องมันเกิดจากว่าย้อนกลับไปในก่อนหน้านี้นะครับในช่วงที่ IShowSpeed เคยมาที่กัมพูชารอบแรกเนี่ยประมาณสักวันที่ สิบเจ็ด ที่ผ่านมา คือในตอนนั้นเนี่ยเราน่าจะได้เห็นว่า IShowSpeed นั้นมีการไลฟ์สดในกัมพูชา ในบริเวณเมืองเสียมเรียบนะครับซึ่งในตอนนั้นมันก็ทำให้คนเขมรนั้นตื่นเต้นกันเป็นอย่างมาก แล้วก็แห่ไปต้อนรับกันมากมาย เพียงแต่สิ่งที่ทำให้คนเขมรหลายต่อหลายคนเซ็งก็คือสปีดแกดันไลฟ์สดได้เพียงแค่ ห้าสิบ กว่านาทีเท่านั้น แล้วก็เลิกไลฟ์หลักๆ มันก็เป็นเพราะสัญญาณอินเทอร์เน็ตมันไม่ค่อยดี แล้วในตอนนั้นเนี่ยคนก็เริ่มแห่กันมาเยอะมากๆทำให้สปีดเลยไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ก็เลยตัดสินใจตัดจบการไลฟ์สดเอาไว้เพียงแค่นั้น แต่ก็ยังมีการใจดีทิ้งท้ายเอาไว้ว่าเดี๋ยวจะมีการ comeback แล้วก็กลับมาไลฟ์สดที่กัมพูชากันอีกครั้ง และเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเขาก็เดินทางกลับไปที่กัมพูชาอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็มีการไลฟ์สดแบบยาวๆ ซึ่งคราวนี้มันก็เต็มอิ่มสำหรับคนเขมรเลยนะ แต่มันก็ยังมีประเด็นดราม่าที่ดันมีวัยรุ่นเขมรดันมาทำหน้าตลกตลก ออกกล้องของ IShowSpeed เขานะครับ หรือบางส่วนก็ดันปีนเข้าไปที่พิพิธภัณฑ์อะไรแบบนี้ แต่สิ่งที่มันเป็นประเด็นขึ้นมาหลังจากนั้น ซึ่งมันเกิดขึ้นเมื่อวานนะ คือมันมีการออกมาให้สัมภาษณ์จากคนเขมรคนหนึ่ง ซึ่งเขาเนี่ยเป็นหนึ่งในคาราวานรถแกมบอล สามพัน นะครับ ซึ่งในช่วงที่ IShowSpeed เขามาที่กัมพูชารอบแรกเนี่ย มันตรงกับวันที่กัมพูชามีคาราวานรถหรูที่มีชื่อว่าแกมบอล สามพัน เนี่ยโผล่ไปทำคอนเทนต์จอดรถกันณบริเวณวัดอังกอร์ด้วยนะครับ เพียงแต่หลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบว่าจริงๆในวันนั้นเนี่ย IShowSpeed แกต้องไปโผล่ที่วัดอังกอร์ด้วยนะ แต่สปีดแกดันไม่ไปนะครับ ซึ่งเรื่องนี้แหละมันก็เลยทำให้หนึ่งในคนเขมรที่เป็นคนอยู่ในรถขบวนหรูถึงกับหัวร้อนสุดๆ และหลังจากที่สปีดนั้นเดินทางกลับออกไปจากกัมพูชาแกก็ขึ้นเวทีแล้วก็สวดถึงไอ้เจ้าพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของ IShowSpeed ในทันที เรียกได้ว่าด่ายับเลยนะ อย่างแรกนะครับคือ IShowSpeed เนี่ยเขาได้รับเชิญจากคาราวานรถกลุ่มนี้ให้เดินทางมาด้วยกัน แต่ในตอนนั้นสปีดเขาบอกว่าเขาไม่นั่งหรอกรถอะไรแบบนี้ ถ้าอยากจะให้เขาเป็นหนึ่งในคาราวานจะต้องเตรียมรถ Lamborghini ให้เขานั่งเขาถึงจะโอเค ซึ่งคาราวานรถกลุ่มนี้ก็ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับ ถึงแม้ว่าในคาราวานรถกลุ่มนี้จะไม่มีรถ Lamborghini แต่ก็ยังอุตส่าห์จัดเตรียม Lamborghini มาจนได้ แล้วก็เตรียมให้สปีดเอาไว้นะครับเพียงแต่สุดท้ายสปีดแกก็ดันไม่มาร่วมงานนะครับเลยจำเป็นต้องจอดรถทิ้งไว้ที่เดิมส่วนคาราวานรถก็ต้องเดินทางไปที่ประเทศอื่นต่อนี่ก็คือเรื่องที่หนึ่งส่วนเรื่องที่สองนะครับมันมีงานกาล่าดินเนอร์ในช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบหก ซึ่งสปีดก็เป็นหนึ่งในผู้เข้าร่วมงานที่จำเป็นต้องไปโผล่โชว์ตัวในงานวันนั้นด้วยแต่สุดท้ายแกก็ไม่มาซึ่งสองเรื่องนี้แหละที่ทำให้คนเขมรคนนี้ถึงกับหัวร้อนสุดๆซึ่งก็อาจจะมีความเป็นไปได้ว่าเขาเป็นตัวตั้งตัวตีที่ติดต่อ IShowSpeed ให้ไปเป็นส่วนหนึ่งของคาราวานแกมบอลสัมพันธ์เพราะเขาก็เป็นเจ้าของโรงแรมที่ IShowSpeed นั้นพักอยู่ในช่วงที่ IShowSpeed นั้นอยู่กัมพูชานะครับต้องบอกไปก่อนว่าสปีดเขาน่าจะอยู่หลายโรงแรมนะเพราะว่ามีหนึ่งในนั้นเป็นโรงแรมของคนไทยที่ชื่อว่าน้องเอวาด้วยอย่างไรก็ตามเท่าที่น้าวิเคราะห์จากสมองน้อยๆของน้าเนี่ยสงสัยว่า IShowSpeed น่าจะได้รับเงินก้อนโตจากการโปรโมทกัมพูชาในครั้งนี้นะครับไม่งั้นคนเขมรคนนี้เขาคงจะไม่หัวร้อนอะไรมากมายขนาดนั้นแล้วมีการพูดทิ้งท้ายเอาไว้ด้วยนะครับว่าจริงๆอยากจะไล่ IShowSpeed ออกจากโรงแรมตั้งแต่วันแรกแล้วแต่กลัวว่าภาพพจน์ของประเทศมันจะเสียก็เลยยังไว้หน้า IShowSpeed แหมจริงๆก็น่าจะไล่ตั้งแต่วันนั้นนะครับนะก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าจะกล้าไล่เขาจริงๆหรือเปล่าซึ่งเรื่องนี้แหละมันก็เลยเป็นดราม่าขึ้นมาในทันทีเพราะดันมีคอมเมนต์ที่เห็นตรงกันกับคนเขมรคนนี้ด้วยนะครับว่า IShowSpeed ก็เป็นคนดังที่ไม่ค่อยจะสนใจอะไรอยู่แล้วโดยเฉพาะการมากัมพูชาของเขาแทนที่จะเดินทางไปที่สถานที่ท่องเที่ยวอันดับหนึ่งอย่างนครวัดแต่ก็ไม่ยอมมาไปเดินทำไมไอ้บริเวณผับสตรีทซึ่งมันไม่ใช่สิ่งที่ชาวกัมพูชานั้นต้องการจะนำเสนอให้ชาวต่างชาตินั้นได้เห็น แต่ว่าบางส่วนก็ยังคงเข้าใจนะครับว่า IShowSpeed เขาก็เข้ามาทำคอนเทนต์ตามสไตล์เขาทำไมต้องไปยุ่งวุ่นวายอะไรกับเขาด้วยจะให้เขามาทำโน่นนี่นั่นตามที่คุณต้องการมันก็ไม่ใช่เรื่องทีนี้เดี๋ยวเราลองไปฟังความคิดเห็นเต็มๆของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าพวกเขามีความคิดเห็นยังไงบ้างกับเรื่องเรื่องนี้คอมเมนต์แรกเขาบอกว่าคุณเป็นถึงผู้หลักผู้ใหญ่เป็นถึงเจ้าของโรงแรมแต่ทำไมคุณถึงพูดถึงแขกชาวต่างชาติแบบนี้พฤติกรรมของคุณมันบ่งบอกถึงนิสัยเลยว่าคุณไม่เหมาะที่จะเป็นคนเขมรคุณควรจะรู้ว่าสิ่งที่คุณพูดมันจะส่งผลกระทบอะไรกับประเทศของเราในหลังจากนี้คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า IShowSpeed เขาได้รับเชิญเข้ามาเป็นแขกพิเศษเพื่อที่จะโปรโมทกัมพูชาเขาไม่ควรจะโดนตำหนิแบบนั้นเข้าใจอยู่ว่าพฤติกรรมบางอย่างของเขามันอาจจะไม่ถูกใจคุณแต่ยังไงเราก็ควรที่จะเงียบๆไว้ถ้าเราไม่มีเขาเราก็ไม่มีทางได้โปรโมทออกไปสู่สายตาของชาวต่างชาติอย่าลืมในตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราต้องการคือเราต้องการเพิ่มนักท่องเที่ยวให้เดินทางมาที่นี่คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า IShowSpeed มากัมพูชาเอาตรงๆผมยังไม่เห็นเขาโปรโมทอะไรให้กับเราเขามาแค่ผลประโยชน์ของตัวเขาเองเขาต้องการแค่ผู้ติดตามไม่เข้าใจเลยทำไมเด็กของเราจะต้องแห่ชื่นชมเขาขนาดนั้นคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าฉันจะเลิกติดตามเขาเสียแรงที่สนับสนุน IShowSpeed มาตลอดคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าชัดเจนมากว่า IShowSpeed นั้นไม่สนับสนุนวัดอังกอร์ของเรายังไงก็ต้องขอบคุณคุณมากๆที่ออกมาตีแผ่เรื่องนี้แล้วก็ขอบคุณที่คุณสร้างกิจกรรมแกมบอลสัมพันธ์หวังว่าหลังจากนี้จะมีกิจกรรมแบบนี้เกิดขึ้นอีกคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ารู้อยู่แล้ว IShowSpeed นั้นเป็นคนที่หยาบคายแล้วก็ไม่เข้าใจว่าทำไมคนเขมรถึงจะต้องชื่นชมอะไรเขาขนาดนั้น หวังว่าในหลังจากนี้จะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกเพราะเขาดูถูกเขมรเราคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันไม่รู้ว่า IShowSpeed นั้นคือใครและฉันก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเด็กวัยรุ่นจะต้องไปคลั่งไคล้ชายผิวดำคนนี้ด้วยมันเสียเวลาเปล่าคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเขมรเลิกสนับสนุนคนแบบนี้ได้แล้วเขาไม่ใช่คนสำคัญอะไรเลยเขาทำทุกอย่างก็เพื่อผลประโยชน์ของตัวเขาเองมันก็แค่นั้นทุกคนควรที่จะเลิกติดตามเขาได้แล้วคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ารณรงค์ให้แบน IShowSpeed เขาไม่ควรทำแบบนี้กับประเทศกัมพูชารู้สึกผิดหวังมากที่เขาไม่โปรโมทวัดอังกอร์ของเราคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไม่มีใครรักประเทศของเราเท่ากับคนเขมรด้วยกันเองขอบคุณที่คุณออกมาเตือนสติเราเราไม่ควรที่จะให้ค่ากับผู้ชายคนนี้อีกต่อไปคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเป็นยังไงล่ะเด็กเขมรให้ความสำคัญกับเขาแล้วเขาทำยังไงกับเราเขาก็เป็นแค่เด็กหนุ่มชาวอเมริกันที่อายุสิบเก้าเขาต้องการเพียงแค่เงินทองและแสงของเขาซึ่งสุดท้ายเขาก็ได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาต้องการเขาทำทุกอย่างเพื่อชื่อเสียงของเขาเขาไม่ได้ให้คุณค่าอะไรกับเราเลยคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าส่วนหนึ่งที่ทำให้ IShowSpeed ไม่มาโปรโมทวัดอังกอร์ของเราน่าจะเป็นจากเพราะว่าเขาไปที่ประเทศไทยมาก่อนแล้วน่าจะได้รับการบอกกล่าวบอกว่าไม่ควรที่จะโปรโมทวัดอังกอร์พวกเขากลัวว่านักท่องเที่ยวจะเดินทางมาที่กัมพูชามากกว่าที่จะไปที่นั่นก็เลยทำการเสี้ยมไม่ให้ IShowSpeed นั้นโปรโมทอะไรที่เป็นของเราแม่ไอคอมเมนต์นี้มึงก็ยังอุตส่าห์คิดได้นะครับก็เอาคอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับคอมเมนต์ก็จะนานาจิตตังนะแล้วก็แบ่งออกเป็นครึ่งๆเลยนะครับ ห้าสิบ ห้าสิบ บางส่วนก็ยังคงสนับสนุน IShowSpeed และคิดว่าเขาเป็นคนดังในระดับโลกการมาของเขาเนี่ยก็ถือว่าเป็นการโปรโมทกัมพูชาได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับถึงแม้จะไม่ได้ไปวัดอังกอร์แต่ก็ไปหลายๆที่ไม่ว่าจะเป็นผับสตรีทหรือว่าเป็นพิพิธภัณฑ์อะไรสักอย่างนี่แหละและที่สำคัญคือมันก็ทำให้คนเขมรบางส่วนก็มีความสุขกับการไปของ IShowSpeed ในครั้งนี้นะครับแต่อีกส่วนหนึ่งก็อย่างที่บอกคือไม่พอใจที่ IShowSpeed เนี่ยมาทั้งทีแม่ทำไมไม่ยอมโปรโมทวัดอังกอร์กับพวกเขาเลยโอ้โหนี่จิตใจทำด้วยอะไรครับเนี่ยคือเขามาเขาก็มาตามคอนเทนต์ของเขานะครับอันนี้ดันจะไปบังคับให้เขาไปโปรโมทวัดอังกอร์ซะอย่างนั้นนะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าคนเขมรบางคนเขาเข้าใจว่าวัดอังกอร์นี่คือเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกที่ทุกคนจะต้องให้ความสำคัญเหมือนกันเหรอลืมไปหรือเปล่าครับว่า IShowSpeed เนี่ยเขาไม่ได้เป็นคนเขมรนะครับจะให้ไปโปรโมทเพื่อแล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับเรื่องเรื่องนี้ยังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นะทราบในช่องคอมเมนต์ด้วยนะจ๊ะและสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของน้าแล้วขออนุญาตลากันเลยกันละกันสวัสดีและสวีดัสครับ